จิตมีก็ ใจก็ไป ลม เย็นเย็น จะไปเที่ยวเล่นที่สวน จิตมีก็ ใจก็ไปเที่ยวเล่น จิตมีก็ ใจก็ไปเที่ยวเล่น ลมเย็นเย็น จะไปเที่ยวเล่นที่สวน จิตมีก็ เที่ยวเล่น จิตมีก็ เที่ยวเล่นที่สวน ท่านผู้ฟังที่นับถือ ยกมือขึ้นวันทา มาฟังลำตัดพัฒนา มีลีลาใหม่ๆ การละเล่นแห่งว่า จะนำมาซึ่งความสุขฟังกันแบบสนุกสนุกให้ทันยุคทันสมัย พวกผู้หญิงก็ฟังได้ พวกผู้ใหญ่ก็ฟังดี มาช่วยเสริมศักดิ์ศรี กรกวีของไทยมาช่วยเสริมสรรสร้าง เป็นแนวทางสาธิต